ก็สวัสดีนะยาม บ่ายนะครับวันนี้ก็ตามล่าหาน้ำผึ้งนะวันนี้ก็อาจารย์โกยนะก็ นะปลุกเสกวิชาความขลังเข้าปู่ บอกกล่าวปู่ย่าตาทวดนะครับนะตัดสดๆนะด้วยมือเปล่านะครับ นะก็ เขาจะไม่ทำอะไรนะถ้าเราบอกกล่าวเขานี่น้ำหวานเต็มหมดเลยนะ นี่ก็ นะ ตามวิถีชาวบ้านนะทำดูคิดดูนะจะได้ไม่สูญพันธุ์นะครับนะคือถ้ารังเต็มเราเราเขาก็ต้องย้ายนะครับตัดเอาไว้ทีละหน่อยนะครับนะเขาจะอยู่ตามต้นน้ำ ต้นคือเขาอยู่ทุกต้นแหละฮะ ถ้าเรามี ใจรักเขานะเขาก็จะให้เรา เขาจะบินไปบอกหรือมา เข้าฝันนะถ้าเราไม่คิดเราก็ไม่ฝันนะ ถ้าเราคิดถึงผึ้งนะ แล้วก็ต้องเจอผึ้งนะ อาจารย์โกยเนี่ยก็นะ วันนั้นก็ทำท่านะครับนะคือลังลังลังโน้นก็ อ่าเป็นผึ้งหลวงนะครับก็ คือเขาอยู่ใกล้ถนนไปนะครับเราก็เลยให้เขาย้ายเข้ามาอยู่ในป่านะก็เลยไป ทำท่าตัดเขานะครับเพราะว่า เดี๋ยวกลัว คนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเขาทำถนนด้วยนะเดี๋ยวโดนแมคโคร ล้มนะเดี๋ยวเขาก็จะ โดนไฟโดนอะไรบ้างนะก็ดูวิธีการตัดผึ้งนะครับ อาจารย์โกยของเรานะครับ เราก็ต้อง ตัดทีละหน่อยนะครับใช้กรรไกรนะตัด วิชาอาคมของขลังของเขาเนี่ยก็ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะมีความขลังอยู่ในตัว ป่าไม้ต้นไม้นานาชนิดนะครับ หลากหลายต้นมารวมกันนะขังรวมนะครับ ตรงนี้ก็รวมกันนะผึ้งนะครับ เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนนะเขาอยู่บ้านเดียวกันได้นะครับ นะครับ โลกทั้งโลกใหญ่ขนาดไหน นะ อยู่ร่วมโลกกันยังไม่ได้เลยฆ่ากันตายทุกวันนะครับนะดูอย่างผึ้งนะเป็นตัวอย่างน้ำหวานเต็มของอาจารย์โกยนะ โอ้หยด
หมดแล้วครับ
เยิ้มนะ โอ้โหนะ นี่ถ้าถ้าเต็มจริงๆเราถึงจะเอานะครับนะ ธรรมดาเนี่ยเขาเขาสร้างสามวันเท่านั้นแหละนะครับผึ้งนะ
นี่ครับ
บางทีก็วันเดียวนะ
ติดลบปูแล้ว
นะโอ้นะฮะ โอ้ของก็ดีเนี่ยนี่อาจารย์แขวน ว่าอะไรเนี่ย
ปูโทษครับ
หลวงปู่ทวดโอ้โหนะ
เปิดหน้าก็ได้จำอาจารย์โกยไม่ได้หรอ
อ่าก็ทักทายนะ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  ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยหาเท่าไหร่นะนะเอา
ครับยังไม่ห้าครับ
เอาเรื่องราวความเป็นจริงนะครับ ไอ้นี่เป็นอ่านี่ของ สวยมากเลยนะผึ้งนะ
เอาแบบสวยงามครับนี่ครับ
โอ้นี่นี่เขาให้หวยแล้วเนี่ย มีกี่ตัวสอง
สาม
สามอ้าวมาแล้ว โอ้
จะได้มีศูนย์ด้วยนะ
นะอ้าวโหมา ใบหวยอะไร ทักทายกัน นั่นนี่กอเดียวนะฮะนะเจออีกแล้วเหรออาจารย์โกยโอ้โอ้นี่มันเออผมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้นึกว่านึกนึกว่ากอไผ่โอ้นี่นี่ยอดมาเลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปดีๆโอ้โห โอ้อยู่ข้างในนี่ก็มีนั่นนะฮะ โอ้โห อืมอืม สุดยอดจริงนะ อย่างนี้ไม่ต้องไปไปกรุงทงกรุงเทพไม่ต้องไปทำงทำงานรับจ้างเขาเนี่ยเดินเข้าป่าเนี่ยนะฮะ อ่าปลูกไผ่โอ้เอาฝั่งนี้เนี่ยนี่นี่ผมผมเจอแล้วโอ้ตัวนี้ผมหาเจอเองโอ้โหนี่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 ฮะ โอ้นู่นนู่นสอง ไม่ต้องเดี๋ยวแล้วฮะอ่าเอาเลยฮะอ่านั่นแหละ อาจารย์โกยเนี่ยก็คือ เออเขาหลบอยู่ยังหาเจอนะฮะเดี๋ยวธรรมดาปิดหมดเห็นแต่ยอดนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลยนะ นี่นี่นี่เขาเรียกไผ่อะไรฮะเนี่ยอาจารย์โกย นี่ไผ่ตรงหรือไผ่ไหวไผ่หวาน
หวานครับ
ไผ่หวานใช่ไหม
ครับ
โอ้
ถ้าไปตรงเป็นต้นใหญ่แบบนั้นครับ
โอ้นี่มันโผล่ขึ้นมาอีกหลายหน่อยเนี่ยดู
นี่ครับมีรุ่นลูกครับ
เนะ โอ
ค้รับมีลูกด้วย
มีกี่หนอนี่ฮะ อาจารย์โกยใบหวยบางงวดนี่เนี่ยฮะมันออก
มีมีสองครับ
ฮะ
มีสองครับ
ข้างล่างอีกนั่นน่ะยอดนะฮะ
ครับเป็นสามครับ
ฮะเอาโอ้โห
เก้าแล้วโผล่ ก็สองสามครับนี่ครับลูกมันครับ นี่ครับ
ฮะ
นี่เป็นลูกเลยครับ
โอ้มันมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ครับ นี่เป็นลูกครับ
โอ้โหสุดยอดจริงของเขาจริงๆฮะ